น็อก
สวยป่ะ
แม่งรู้มากอีก
โห
เขารู้บอกว่าเขารู้
สวยสวย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้โบมีร้านเติม ยู ซี มาแนะนำนะครับ ถือว่าเติมถูกแล้วก็เติมไวมากๆเลยนะครับ เป็นร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ส่วนในการเติมนะครับ ก็นำเลข ไอ ดี และชื่อตัวละครนะครับผม แล้วก็ไปที่ LINE s RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับผม เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือว่าเติมผ่านทาง Facebook Page นะผมทาง RICHMAN SHOP เลยนะ ถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับทุกเดือนด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ ผมต้องออกมาฟาร์มกับพี่เมฆนะ พี่เมฆเหมือนเสียงหลุดเลยขวา พี่เมฆมี ขวาหลุดนะ บ้านขวา
ดูอยู่
เดี๋ยวขอปืนนะ ลูกซองใครกล้าโอเค
มียูซี่
ได้อยู่
มายิงยิงให้ยูซี่
พี่มา
ยิงยูซี่เลย
ยิงล่อแล้ว ยิงไล่แล้ว
ยูซี่แต่ไม่เอาหรอก
มาพี่มา
ยูซี่บ้านกู สวย มันโดดลงมาแล้วเสียงหลุดเสียงมันยิงอยู่เมื่อกี้
ฝั่งนั้นน่ะน็อกตัวนึงเฮ้ย
สามหนึ่ง
บอทว่ะบอทหรือคน
บอดไหม
ใครยิง
บอดบอด
นี่คือใครเป็น ฝากเฮ้ยฝากให้กับดูก่อนเด้อ บอทเปิดก็ไม่ดีครับ
ได้แน่นอนคุณตูนสามสิบคิว เฮ้ยยี่สิบคิวตามนี้
ไม่มีของแล้วมัน
ไม่ไม่ผมแค่มาแบบนั้นเฉยไป
อยาก อยากได้อะไรปะ
ไม่ไม่ไม่ ผมมารับแล้วก็ออก
มา ยาไม่ค่อยจะมีเล่นว่ะ เอฟคิวหมดแล้วมีคนไปชุบมีคนไปชุบ
มี สี่ก้อนอ่ะไป
มีคนไปชุบ บ้านมีคนไปชุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกปืนก่อน ปืนทำบนมา
มันอยู่บ้านสามชั้นนะ
สอง เออมีมันมีสองคันนะไม่รู้ว่ามีกี่ตัวมันขับมาสองคันบักกี้กับ
โบนัสโบนัสโบนัสเอง อยู่โคบหน่อยดิโคบใกล้ดิ
โอเคโอเค
ดูก่อนไหม
มันกำลังวิ่งออกมาเนี่ยเป็นอะไร
โอ้โห เกือบน็อกตัวนึง
ไม่
ชิดได้นะ ตัวอยู่ตรง
ไม่
ก็จะ
ตัวอยู่ตรงเนี้ย เอาค้างอะไรวะเนี่ย เอาค้าง
Attack the mark.
มันจะออก มันจะออก
อ้อมขวาไปตัว อยู่อยู่เกิดได้ปะ
เจ็บ
มึงลงรถ โคนได้ปะ
อยู่ใต้บ้านเลยโอ้โหมันโค้งไม่ได้เลยอ่ะโค้งไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยพี่โทษเลย
มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอ่ะ
แม่งต้นไม้บังจัดเลย
เออเกิดได้ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นดูครับดูเกิดได้อีกรอบหนึ่ง
เจ็บมากบน
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วกูเนี่ย
โอ้พี่
โอ้โห ต้นไม้นี่แม่งตัดออกได้ปะ
ไม่ได้แล้ว
โอ้เฮีย
ยิงใต้ใต้ท้องรถได้ไหม ยิงใต้ท้องรถคันเนี้ย
ตรงไหนตรงไหน
พี่จิ๋วเห็นใต้ท้องรถปะ ยิงกูจากไหนวะเนี่ย
ข้างบนซ้ายปะ
มันมีครบเลย โอ้ไม่น่าทิ่มเลยน่าจะเปิดน็อกให้ได้ก่อน
โทษทีพี่
Teammates can still recall you.
ใจเย็นเล่นได้
คุณนัทมีสโมกให้พี่ปะอยาก
มีห้าลูก เดี๋ยวผมลองโยน
ทำยังไงก็ได้ให้วิ่งวิ่งไปได้อะ
ลูกแรกว่าถึงเปล่านะ ถึงปะ
เลยเลยเลยเยอะ ตรงนี้ตรงนี้อ่ะตรงนี้
รถก็ไม่มีออก กลายเป็นของมันฟูเลย
สองเมตร ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ เฮ้ยเอ้า
ขึ้น
เอ้าเฮ้ย
น็อกหนึ่ง
เฮ้ยทำไมค้างอ่ะเอ้า ตรงไหนเนาะคุณนัท
ตรงข้างบนสูงสูงสูงแล้ว
ก็พี่จิ๋วซ้ำไปตัวน็อกสองแล้ว
ไปใส่ก่อน
บรัดบรัดตรงนี้ตรงนี้
มันชุบกันเหรอ หรือว่าไง
อืมอืมชุบชุบชุบ
ผมกำเนตอยู่
มีระเบิดปะโหล
กำเนตอยู่ นิดเดียว
ไปตามจุดทางอะไรพี่ยัง
มึงเข้าขวาลูกลูกกูมันขึ้นหลังคา กลัวพี่จูนขึ้นได้
บรัดบรัดมีน่ะ
มามาเดี๋ยวผม
ยาน้ำให้พี่สองสองกระเป๋า
ผมผมต้องชุบก่อน
จิ๋วใจเย็นพี่ จิ๋วต้องใจเย็น
I'm recalling a teammate.
มันมีกี่ตัวไอ้บนนะโอ้ยเน็ตมา
สองตัวสองตัว
Thanks.
สองตัว
ขึ้นเลยปะ
ข้างหน้าผมมีตัวนึง
จะให้กูขึ้นต้องต้องพร้อมเลยนะ
ลงมาช่วยก่อนไหมไหมต้องต้องมาช่วยผมก่อนตรงข้างๆผมมีตัว นะ
Attack the mark.
ได้มาเก็บของนะถ้าลงบอกนะ
ตรงละ
น็อกเก็บสามแล้วเก็บของเลย ลองบนด้วย ปั๊มยาไปนึง คุณจิ๋วรอนะรอนะเดี๋ยว
มันมันเหลือมันเหลือตรงไหนมันเหลือตรงไหนฮัลโหล
พร้อมๆกันเดี๋ยว น่าจะบนน่าจะบนสองตัว
ถ้าจะบนบนไม่น่าจะใช่
มีรถมาข้างหลัง
รถมาคันหนึ่ง
บนไม่น่าจะใช่
พี่
น็อก
โอ้โหไอ้เหี้ยกูซวยแล้ว
อะไรน็อกบักกี้น็อกหรือว่าอะไร
จิ๋วก็บอกอยู่ใช่ใช่ มาช่วย
ไม่พี่อยู่ ตรงต้นไม้เอ้ยตรง
เฮ้ย
ชุบพี่สักคนหนึ่ง
เออเดี๋ยวชูให้
ดูได้ปะเนี่ย
แป๊บนึงนะ
บุรัตพี่จะตายนะพี่ บุรัตเล่นก่อนไหม
เขาโดดลงนะ
ใจเย็นตรงนี้ตรงนี้ยิง
Attack the mark.
ยิงครั้งหน่อย
โอ้ยเจ็บมากเจ็บมาก
น็อกน็อก
บันไดบันไดบันได
เจ็บโอ้โหผมไม่ทันว่ะครูตูนนิดเดียว
สวย
นิดเดียวจริง
โอ้
พลาดเลยผมโทษเลย
ผมช่วยพี่ตูนยิงตัวนี้ให้แล้วเนี่ย มาเฮ้ยมีรถท้าย
ไม่ได้ไอ้ตั้มมันก็ชุบอยู่เมื่อกี้
มันก็ มันมันก็โฮโฮกันไปโฮกันมา ที่จริงมีจังหวะออกควรออกถ้าตัวเราเหลือน้อยกว่า
รถรถเก็บ airdrop ขึ้นไปอ่ะหามือ
ตรงไหนพี่
มันขึ้นไปเมื่อกี้ มันขึ้นไปก่อนหน้ามือ
ขึ้นอยู่
มีเหรอ
เจ็บมากบนัสเจ็บมาก เจ็บมาก บนัสเดี๋ยวพี่จะอ้อม
ไม่น่าได้นะ
พี่อ้อมนะพี่อ้อมพี่อ้อม
ตึกจิ๊กซอว์มี
ได้ได้ได้เดี๋ยวรอยิงหลัง
โอเคโอเคได้
นัด ยิงหลังยิงหลังเดี๋ยวพี่อ้อม เดี๋ยวบอกก่อน
เจ็บน็อก
ตรงไหนน็อกตรงไหนน็อก
ข้างในสโมกอะ
จอมี
ผมล็อกให้เดี๋ยว
Five minutes later.
ไปพี่ไปเลย ออกขวาไปไปพี่เผื่อมันสเปรย์รถอะมัน
หา
เฮ้ยมีรถมาว่ะ
หาที่
ไม่ออกเหรอ
หาที่
รถมากับพี่นะรถมากับพี่นะ
โอเคโอเค
หาที่ได้เลย
Watch out!
กี่ตัวพี่
สองโอ้ยหลายตัวเลยว่ะ
โอ้โหเล่นเดี๋ยวนะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยฮัลโหล
กำลังไปอยู่
หน้าพี่หน้าพี่
นี่ละ เล่นยากไปนิดนึงว่าเล่นนี้
เอ้ยเหมือนรู้รู้ว่ะ
พี่อยู่ถอยมาถอยมาได้ปะถอยมาได้ปะ
ได้ได้ได้
มีมีรถมีรถบักกี้มาอีกขวา
ต้องออกนะโหลมันจะโดนเน็ตยัดอ่ะ
แต่บ้านนี้สวยสุด
ได้หายกาวบนได้
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
บนบนบนนี้โอ้โห
โอ้โหข้างบนก็มี
เดี๋ยวผมหาที่เล่นเลย
เออ
เฮียมันจะแตก
แล้วมึงจะระเบิดเหรอ ร้อย
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
หลังไม้
มีล่อคูณสี่เลยล่ะ
โหเหี้ย
เขารู้นะโอมเขารู้ สวยโบ
แม่งรู้มากอีก
โห
เขารู้บอกว่าเขารู้
สวยตัวนั้น
สวย
ใจเย็นใจเย็นดูได้ แต่ที่ชาร์จพี่จิ๋วตีเต็ม
อะไรนะ
ที่ชาร์จพี่จิ๋วอะเยอะอยู่สามสี่ตัว
อืม อืม ล็อกได้แล้วนะแต่ เยอะไปอ่ะ
หินเล่นได้หินซ้ายอะ
อยู่หน้าเลยโบหินหน้ายา
หน้าผมมีอ่าใช่ใช่ เห็นละ มันเห็นผมเปล่าวะ
มันอาจจะมีหลังมันอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นระวังซ้ายต้นไม้
นอนอยู่หลังต้นไม้เลย
มันได้ยินเสียง
นอนอยู่หลังต้นไม้ฝั่งนี้แหละ
สวย
สวยโบ
หินหน้ามึงมีตัว
อ่าเขารู้แล้วเขารู้แล้วไอโบระวังบ้านนะไอ้เหี้ยมุมนี้
สวยตายหมดตรงนี้
สวย
นั่นไง
ตีสี่ตัวนั้นอะ
นิดเดียวโอ้ย
ตีมันเท่านั้น
ร้านมือสั่นปะครับ
มีคา มันมีคาล็อก
ร้านมือสั่นปะ
ไม่ไม่
นี่
หนึ่งสี่มัน ช็อตโชว์ มึงสิบหกตัวก็พอดีอะ โอ้ซ้ายขวาล่างหนักๆเลย โหโดนไปแล้ว
โอ้โหเม็ดเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะเอ้า อะไรอ่ะอะไรอ่ะเอ้า
มาทำไมก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงคิดว่าบอทยังไงวะ
อืมเฮ้ย
ว่า
เหี้ย
ขวาตัวเนี้ยน่ากลัววะ
งง
เขาเล่นถูกแล้วแหละเพื่อนเขามีตัวล็อกอยู่ไงที่บ้านอ่ะแล้วก็วิ่งขี่ขาติด
นี่แหละขวา สวยดิ
เออ เรียบร้อย
ต้นไม้สีขาวข้างหน้า
ไหนพี่พี่เห็นเหรอ
เออสีขาวข้างหลังต้นสีดำเนี่ย คานอยู่นอนอยู่
ตัวเดียว เหลือตัวเดียว
อยู่บ้านจะมาชุบเปล่า
คนเดียวน่าจะซ้ายป่าวะ
นัดระวังนะระวัง
จะไม่ผิด
ระวังนะ
อันนี้ไม่รู้นะโบนัสเล่นเลยตั้งใจเล่นกูปิดไมค์
มัดพี่ว่าน่าจะซ้ายทำไมทำไมรถมันระเบิดอ่ะ
พี่ปล่อยให้มันเล่นไปพี่มันจะฟังเสียง
พี่ว่าซ้าย
มันหลอกผมเหรอ
อืม เจ็ดเค เฮีย
วางไม่ได้อะ
ถ้ามันทิ่มสี่ชนะไปแล้วถ้ามันเอารถมาทิ่มสี่
อืมใช่มันทีมสี่อะ โคตรเอาเย่ <laughs> โอ้โหไม่คิดว่าจะชนะจะได้ซ้ำแล้ว ผมคิดว่าผมแพ้แล้วนะ